สนใจแต่ว่าไม่กล้าขึ้น
มีเกม
เหลืออีกสามท่านต้องการอีกสามท่านนะครับที่ถ่ายรูปกับยุทโธปกรณ์เรานะครับ
คือ เขาเรียกว่า ผู้ใหญ่เล่นได้เด็กเล่นดีคุณพ่อคะเชิญด้านในก่อนคุณพ่อคะเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมาบอกเอามาให้เราดูแล้วบอกเราหน่อยว่า ยุทโธปกรณ์นั้นชื่อว่าอะไร
คะเชิญด้านในค่ะ
นะครับ มีไหม ขอสามท่านขอสามท่านนะครับสามท่าน
ถ่ายรูปคู่กับยางลบแดงที่ท่านชื่นชอบแล้วนำมาแสดงกับเราแล้วบอกให้ได้ว่ารูปนั้นคือรูปอะไรค่ะสนุก
อ่า ขอบคุณมากครับที่มาร่วมกิจกรรมกับเรา
และเกม และเกมนี้ก็จบลงเป็นที่
หายป่ะ
จบ
เรียบร้อย
รางวัลหมดแล้ว
เพราะของรางวัลหมด
รางวัลหมดแล้ว
ดู ดูแล้วยังไม่ได้ดู
ใช่นะคะ
โอ้
ซึ่งหลายๆครอบครัวนะที่กำลังจะเดินทางกลับนะคะก็สามารถที่จะแวะไหว้สักการะบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของเราได้นะคะเพื่อความเป็น
ตรงนี้ แต่ไม่ยอมเดินแล้วเนี่ย
พัฒนา ศักยภาพในทุกด้านนะ เพื่อให้เรามีความเข้มแข็งในการที่จะปกป้องอธิปไตย ของชาติเรานะครับให้มั่นคง
อยากกินไอติมยังไม่ได้กินอะไร
คงอยู่ตลอดไป นะครับ
แต่เขาลงมาเขาก็อยากกินไอติมเลยไม่สนใจของที่ตั้งโชว์อยู่เลย
อ่าทางนี้ก็ นี่ไงโอ้
ผู้กองคะ
จาก
ทีมพี่สาหร่ายเราหายไปไหนแล้ววะนะคะเรา
ที่ ที่ครับไปครับทีนี้ที่สไลด์ไปเลย
ทีมพี่สาหร่ายเราไปไหนไม่รู้
ที่สไลด์ไปเลย
กติกาง่ายๆนะครับเกมนี้คนสำคัญ
อ๋อนี่เขาก็ปูใหม่
ของโชว์ไม่สนสนของแจก
ปูใหม่เลย พิเศษ มาเรานะครับ ตอนนี้มีการเล็งกันอยู่ว่าข้างในมันเป็นตัวอะไร เกิดสงสัย
คือเขายกมองอยู่ว่า เราเราอยู่นี่ตะลุง
มันคือมันคือทหารแท้ ทหารเนี่ยตัว ขาคู่เลยขามันคู่เลยน้องกำลังสงสัยอยู่
ที่เดินทางมาถึงงานวันเด็กแห่งชาตินะคะ เอาอีกว่า ค่ายทหารม้าค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีแห่งนี้ภายในงานนะคะ มีเครื่องดื่มและไอศกรีมนะคะพร้อม ให้นะ
เป็นเพื่อนของนีโม่มีอะไรไม่รู้
ใครอยากได้ตุ๊กตานีโม่ไปเล่นเก้าอี้
มาตรงนี้
วลินสนใจ
ดนตรีด้วย
เลยตรงนี้รางวัลใหญ่
ทหารจิ๋ว
จะแจกรางวัลใหญ่ กิจกรรมเก้าอี้ดนตรี
ได้ไอติมแล้วจ้ะ เอ้ย อืม
เฮ้ย นี่ฉัน
เห็นอะไรนะ
จิงกาเบล
จิงเกอร์เบลเหรอ
เอาไงเราถ่ายรูปก่อนหรือยังไง
อ่ะเข้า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 